สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ สคทช จัดสัมมนาสานพลังยกระดับการขับเคลื่อนศูนย์ประสานและจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ สคทช คทช คลายทุกข์เรื่องที่ดิน โดย สคทช ครั้งที่หนึ่ง โดยได้รับเกียรติจากนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธี พร้อมเปิดตัวศูนย์ประสานและจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ สคทช ที่เว็บไซต์ e petitions dot o n l b dot go dot t h เพื่อให้ประชาชนสามารถแจ้งเรื่องร้องทุกข์ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ลดการเดินทางและค่าใช้จ่ายค่ะ
แต่เดิมเนี่ยนะคะก็มีการรับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่าน สี่ ช่องทางนะคะ ได้แก่นะคะการโทรศัพท์นะคะ การมาด้วยตัวเองนะคะ การเขียนจดหมายหรือว่าอีเมลนะคะ ปัจจุบันเราก็ได้มีการเปิดช่องทางก็คือระบบ e-petition รวมทั้งเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันทางรัฐด้วยนะคะ ตามแนวนโยบายของรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยค่ะ หลังจากที่เราได้คลายทุกข์ช่วยแก้ไขในเรื่องนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนมีที่ดินทำกินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนด้วยค่ะ
วันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับว่าให้ราษฎรอุ่นใจนะครับเราสามารถจะจัดเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแล้วก็จัดหน่วยต่างๆมารับเรื่องราวร้องทุกข์ซึ่งในอนาคตก็คือว่าให้สามารถคุยกันในหน่วยงานนี้และสามารถเป็นตัวแทนขององค์กรได้เราพยายามจะทำให้ขั้นตอนเหล่านี้มันลดลงให้สั้นขึ้นราษฎรจะได้รับประโยชน์นะครับ
ภายในงานยังมีการเสวนาถ่ายทอดความสำเร็จการใช้นโยบาย One Map ของ สคทช แก้ไขเรื่องร้องทุกข์ด้านที่ดิน แนวเขตที่ดินของรัฐ ทับซ้อนระหว่างนิคมสร้างตนเองจังหวัดลพบุรี และประชาชนอีกด้วยค่ะ
ก็จะทำให้ราษฎรของเรานะคะ สมาชิกนิคมที่ถือเอกสารสิทธิ์นคสามเนี่ยสามารถนำไปออกโฉนดนะคะ มีกรรมสิทธิ์เป็นของตนเองให้กับทายาทต่อไปเราคืนรอยยิ้มให้กับชาวบ้านเลยอะค่ะ